วันนี้อะไรไม่รู้อยากเล่น Minecraft มากดแล้ว เอ๊ะ หายไปไหน อ๋อ What fuck What the hell เกิดอะไรขึ้น ทำไมเล่นไม่ได้ กูเพิ่งลงวินมาเอง นะฮะก็ สวัสดีกันด้วยนะอยู่กับรายการ Total Family นะวันนี้ ก็จะมาสอน วิธีการ แก้ปัญหาของ เจ้า Minecraft นะที่เป็นแบบนี้นะ พอมาเห็นแล้วเมื่อกี้ อย่างแรกนะเข้า Google พิมพ์ไป Geforce นะ ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้เดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ให้ คราวนี้ นะ นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ทุกเครื่องหรือเปล่า ก็กด Download ไป ปุ๊บ ฮะกด Download ลงไป รอหนึ่ง เดี๋ยวก็ได้ โอ้ยมือชาแล้ว เปิดเลย ฮะกดเย็ดเลย นะ เย็ดเลย แล้วก็รอ ฮะรอก่อน รอแป๊บเดี๋ยวรอก่อน อุ้ยอุ้ย ฮะก็กดไอ้นี่ไปฮะ ช่างมันนะมัน create โอเค กดโค้ดไปนะเดี๋ยว ยังไม่เสร็จนะ เอานี่ไว้ไหนดี ไว้ตรงนี้ก็ได้ นี่ปิดไว้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อ๋อ น่าจะลงทับไปแหละ นะน่าจะลงทับไปแหละมันก็เลยเป็นงี้ โอ้ยบุย มัน ถ้ามันไม่โหลดให้ก็กดแบบเมื่อกี้นะมันขึ้นไว้อยู่ รอ 3โอ้ เสร็จ เสร็จแล้วทำยังไง ไหนลองดูดิ ให้ไม่ได้ก็มีเรื่องยาว ไม่ได้ก็ต้อง นี้นะ รอ นี่ เอ๊ะไม่ต้อง กดนี้ เนี่ย กดไปฮะ แล้วก็รออีก โอเค ไว้เจอกันตอนเสร็จเนี่ย